สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี พบกับช่องคุณฟีดานะครับสวัสดีครับ คุณเพียรจิตนะครับสวัสดีครับยายน้องชูกัตนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ มาให้กำลังใจนะพี่น้องลุงพลป้าแตนนะพี่น้องเนาะ ที่ไปออกรายการ รายการอย่างเนาะวะ ไปออกรายการเนาะพี่น้องทีวีเนาะช่องแปดเนาะพี่น้องเนาะอืม วันวันนี้เป็นวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะอืม วันที่เราไปอ่าสักการะองค์ปู่ปาริจิตเนาะลุงก็พูดว่าอยู่อ่าวันที่สิบแปดผมจะได้ไปอ่า ไปออกรายการ รายการที่ช่องแปด อ่าไม่รู้รายการอะไรเนาะ
รายการนั่งเคลียร์อะไรนี่
อืมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะพี่น้อง
คนดังนั่งเคลียร์
โอ้คนดังนั่งเคลียร์เนาะพี่น้องนะครับพี่น้อง <laughs> ลืมพี่น้องเอ้ยเออคนดังนั่งเคลียร์เนาะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเราก็อยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรายการสดหรือเปล่านะอาจจะไปถ่ายหรือว่ายังไง
อืม ครับผมไม่รู้จะเป็นสดหรืออ่าเป็น อันถ่ายทำเนาะ อืมนะครับพี่น้อง
ก็รอติดตามเนาะ
ดูอยู่ค่ะยังไม่นอนโอ้ สิบอ่าสิบนาฬิกาสามสิบสองแล้ว อืมสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆคนเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ออกสี่โมงเย็นใช่ไหมคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ
เราไม่ทราบกำหนดการของรายการเนาะว่าเป็นการถ่ายทอดสดหรือเปล่า
เออ คุณคิม มูระ
คิมุระ
เออคิมมูระเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่รู้นะพี่น้องว่าเขาจะออกตอนไหนนะพี่น้องรายการนี้เนาะพี่น้องอืม คุณสากลนะครับสวัสดีครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเราก็อยู่ทางบ้านนะพี่น้องเนาะ อืม เราก็รอดูนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเป็นตอนเย็นหรือตอนไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราก็รอดูนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเนาะ ว่าจะ ถามเรื่องอะไรนะพี่น้องเนาะ คุณดังนั่งเชียร์นะพี่น้องเนาะ <laughs> อ๋อคุณไพบูลย์นะครับออกสี่โมงเย็นค่ะนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับที่รู้เนาะ นี่พี่น้องผมก็ได้ความรู้จาก เอฟ ซี นะพี่น้องได้ความรู้จาก เอฟ ซี เอฟ ซี ก็รู้นะครับพี่น้อง เสียดายเข้าเวรไม่ได้ไปให้กำลังใจลุงป้านะครับครับผม ก็ เป็นกำลังใจ ทางช่องทาง YouTube หรือ เข้าไปดูนะครับพี่น้องอืม คุณมะลีจันทร์นะครับสวัสดีครับ <coughs> คุณประกายรายการนี้ออกสี่โมงเย็นแต่ไม่รู้ว่าบันทึกเทปหรือสดค่าเนาะครับผม เราก็รอดูเนาะพี่น้องจะเป็นสดหรือเป็นเทปนะพี่น้องเนาะอืม เราก็รอดูนะครับติดตามนะครับพี่น้องเนาะอืมติดตาม อืม ให้กำลังใจนะครับลุงพลป้าแตนเนาะพี่น้อง อืม หลายเรื่องหลายอย่างนะพี่น้องเนาะอืม ป้าทองนะครับสวัสดีครับ หลายเรื่องหลายอย่างหลายประเด็นเนาะพี่น้องอืมที่ถาถมนะครับกับลุงพลป้าแตนนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ เอ่อเรื่องรายวันนะครับพี่น้อง อืมคนที่รอจะใส่ความใส่ร้ายก็ทุกวันนะครับพี่น้อง ถ้าเขาทำอะไรนี่ก็จ้องอยู่นะครับจ้องเอาผิดอยู่นะครับพี่น้อง อย่างคุณฟีดานะครับ คุณอะไรก็รับพิน สวัสดีครับ คุณไพบูลย์บันทึกเทปเสียงแอดอิสระกำลังไปให้กำลังใจ ลุงอยู่ช่องแปดนะครับครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องอืมเป็นกำลังใจให้นะครับ เอฟ ซี พอโตทุกๆคนนะครับทุกๆท่านเนาะ อ่า สวัสดีค่ะช่างตั้มแวะมาให้กำลังใจค่ะนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ ที่แวะอ่ามาเป็นกำลังใจให้นะครับมาดูนะครับพี่น้องขอบพระคุณมากๆนะครับ อืม ตอนนี้ก็ <laughs> โอ้มีเรื่องมีราวหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้อง เออ ไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องฝ่ายตรงข้ามก็ออกมาเล่นงานทุกอย่างนะครับทุกเรื่องนะพี่น้อง อ่าสำหรับที่ได้ประสบพบเจอมานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอยู่ที่กกอกนะพี่น้องหรืออยู่ที่จำปาดงนะพี่น้อง อืมฝ่ายตรงข้ามก็มาเล่นงานตลอดนะครับแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับแต่ละวันนะครับมึงไม่ได้ทำหาอะไรเลย มึงจ้องแต่จะเอาผิดเขาอย่างเดียวเพื่อจะออกมาพูดเดี๋ยวคนนั้นก็จะเป็นร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่โอ้กูงงกับพวกมึง เอองงกับชีวิตพวกมึง เออพวกมึงคิด อะไรกันอืมความคิดมีแค่นี้บอกอืม แม่นดีๆได้พี่น้อง อืม ใช่ออกวันนี้สี่โมงเย็น ตอนนี้อิสระรอลุงแล้วที่ช่องแปด พี่นุชเยอรมันครับผมนะครับ สวัสดีครับพี่นุชนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนเนาะให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ เราก็โอ้นะครับ ถูกกระทำโดนกระทำมาโดยตลอดนะพี่น้องนะครับสำหรับที่ ผมได้เห็นมานะพี่น้องเนาะอืมผมได้เห็นมา ได้ประสบพบเจอมานะครับ กับตาตัวเองนะครับ เพราะอะไรนะครับ อยู่กกอกก็ มันเป็นพื้นที่ติดกันนะพี่น้องเนาะอืม พื้นที่แปลงเดียวกันนะครับ คุณฟีดาลุงพล ไปขี้ใส่หัวพวกมัน โอ้ไปขี้ใส่หัวพวกมันบอกมันถึง ร้อนเนื้อร้อนตัวออกมาพูดอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ พี่น้อง โดยเฉพาะอียานันแตดนี่พี่น้องเอ้ยนะครับกูก็งงกับมึงหลายอีเวนนี่ เออ คนเรานะครับไม่ได้เกิดมาเพื่อ เพื่อให้ตัวเองแก่เฉยๆนะครับ แต่ไม่มีประโยชน์นะครับ รอที่จะจ้องเอาผิดเอาอะไรเขาทุกอย่างนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรมึงก็จ้องที่จะเล่นงานเขา <laughs> โอ้โหงงกับมันพี่น้องเอ้ย อืมเขาจะทำนั่นทำนี่เออมึงออกมาแล้วเออออกมาพูดแล้วเออหมักแป้งก็คือเดียวนะครับ พี่น้องเอ้ยหมักแป้งนี่ก็ตัวดี อืม ตัวดีนะครับ พี่น้อง อืม โอ้ถ้าไม่พูดเรื่องของลุงพลมันก็ไม่มีกิน ยังไง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ